อืม สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเช้า นี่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 แม่จอยมีปลาหนึ่งปลาขาวเน้นบ่นี่หนึ่งปลาขาวบ้านเฮานี่ เนี่ยตัวใหญ่ๆนี่ มาเด้อจ้า เนี่ย มาเด้อผู้ใดหิวข้าวก็มาเด้อ นี่จ้านี่แจว แจวปลาแดก แจวปลาแดก อืม ติ๊บข้าวนี่ข้าวเป็นติ๊บติ๊บอีก มาเด้อจ้าเด้อ
ปากกา
มา
ปากกา
อ่า ปากกานี่หูจักบ่ปากกาปากกาปากกานี่ เนี่ยบ่ได้กินโดนนะเด้อยู่บ้านเฮาบ่มีเด้เดี๋ยวนี้สูญพันธุ์เบิดแล้วบ้านเฮา แต่บ้านไผมีก็ได้กินคือเก่าแต่บ้านข่อยน่ะบ่มีกินแล้ว สมัยตะกี้บ้านข่อยน่ะบ่อึด เดี๋ยวนี้น่ะ บ่มีเลย มาจ้ะ อืมขอจำแจ่วคำใหญ่ อืมอืม โอ้เดี๋ยวยังอ่างอืมนี่นี่นี่ ไข่ปลา อืม มาเด้อ อืมนี่เห็นป่ะเห็นป่ะไข่มัน นี่พี่น้อง นี่ มา ปลาไข่ อืม อืม